สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับวันนี้เรามาอยู่กับทีเด็ดสิงห์สนามนะครับและทีเด็ดสิงห์สนามในวันนี้นะครับจะยกบอล7คู่ในค่ำคืนนี้มาให้พี่ๆชมนะครับบอล7คู่ในคืนนี้นะครับไม่ค่อยใหญ่มากนะครับเพราะบอลไม่ค่อยมีนะครับและผลประกอบการของเมื่อคืนนะครับก็ยังหวานเจี๊ยบนะครับขอแสดงความยินดีนะครับกับพี่ๆทุกคนที่ตามผมไปด้วยนะครับเรามาดูตัววีในค่ำคืนนี้ดีกว่านะครับจะเป็นทางด้านแบ็คพูลนะเปิดบ้านเจอกับครูนะครับคู่ที่2นะครับจะเป็นทางด้านจิลลิงแฮมเปิดบ้านเจอกับปีเตอร์โบโลนะครับคู่ที่3จะเป็นทางด้านลินคอนซิตี้นะครับเปิดบ้านเจอกับเชสเตอร์ฟิลด์นะครับคู่ที่4จะเป็นทางด้านบาโลเปิดบ้านเจอกับโรตันนะครับคู่ที่5นะครับเบอร์มิงแฮมเปิดบ้านเจอกับบอนซอลนะครับและคู่ที่6นะครับมิลาโซนะครับเปิดบ้านเจอกับอเมริกามิไนโลนะครับ คู่สุดท้ายนะครับจะเป็นทางด้านโกลานี่นะครับเปิดบ้านเจอกับคอริติบานะครับคู่นี้เตะเวลา 7:30 นนะครับคู่นี้เป็นบอลเช้านะครับและก็เหมือนเดิมนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดอยากเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับทีเด็ดสิงห์สนามสามารถกดเข้าไปในบ้านเขียวเข้าไปที่เพิ่มเพื่อนครับพิมพ์แอดนำหน้าแล้วพิมพ์ตามด้วย THB 888นะครับในครอบครัวของเรานะครับจะมีฟุตบอลสดตัวเน้นตัว V นะครับมีให้ทุกวันนะครับและบอลสดมีให้ทั้งวันรับประกันว่าพี่ๆนักสู้ไม่เหงาอย่างแน่นอนนะครับและในครอบครัวของเรานะครับจะมีกิจกรรมให้พี่ๆร่วมสนุกนะครับจะเป็นกิจกรรมประกันบินนะครับและมีการแจกเสื้อฟรีนะครับให้พี่ๆทุกคนในกลุ่มนะครับหรือว่าถ้าพี่ๆนะครับไม่อยากกดเข้าไปในบ้านเขียวนะครับสามารถกดเข้าลิงก์ใต้คอมเมนต์ในคลิปนี้ได้เลยนะครับและก่อนจะไปรับชมรับฟังคู่แรกนะครับฝากพี่ๆทุกคนนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีเด็ดสิงห์สนามกันด้วยนะครับ เรามาดูตัววีในค่ำคืนนี้กันดีกว่านะครับคู่แรกนะครับจะเป็นทางด้านแบ็คพลูเปิดบ้านเจอกับครูนะครับคู่นี้เตะเวลา 1:00 นนะครับเรามาดูตารางคะแนนของ2ทีมนี้ในกลุ่มนะครับทางด้านแบ็คพลูนะครับอยู่อันดับที่2ยังไม่เคยแข่งนะครับทางด้านครูนะครับอยู่อันดับที่1นะครับแข่งไป1นัดชนะมา1นัดทำประตูไปได้5เสีย1มี3คะแนนนะครับเรามาดูสถิติ5นัดหลังสุดของแบ็คพลูนะครับเอาชนะไปได้2เสมอ2และแพ้1นะครับนัดล่าสุดนะครับแบ็คพลูเปิดบ้านเจอกับวันเดอร์เลอร์นะครับก็เสมอมาในสกอร์2-2และแบ็คพลูทำเงินไปได้2เสีย3จบสกอร์สูงมาทั้งหมด5นะครับ สถิติ5นัดหลังสุดของครูนะครับเอาชนะไปได้2เสมอ1แพ้2นะครับนัดล่าสุดนะครับครูไปเยือนบอมลี่นะครับก็ชนะมาในสกอร์2-1นะครับและครูทำเงินไปได้2เสีย2และเจ้า1จบสกอร์สูงมา4และต่ำ1นะครับ head to head กัน2ทีมนี้ที่เจอกันมา5นัดหลังสุดเป็นทางด้านแบ็คพลูเอาชนะไปได้1เสมอ4นะครับนัดล่าสุดนะครับแบ็คพลูไปเยือนครูนะครับก็ชนะมาในสกอร์2-0ครับและแบ็คพลูทำเงินไปได้1เสีย3และเจ้า1จบสกอร์สูงมา1และต่ำ4นะครับ เรามาดูสภาพความพร้อมก่อนเกมของทั้ง2ทีมนะครับทางด้านแบ็คพลูนะครับเจ้าบ้านจากลีกวันนะครับผลงานในชั่วโมงนี้นะครับถือว่าไม่ขี้เหร่เลยทีเดียวนะครับหลังไม่แพ้ใครมา3นัดติดต่อกันนะครับสำหรับความพร้อมก่อนลงสนามในวันนี้ไม่มีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บหรือว่าติดโทษแบนให้กวนใจเลยนะครับคาดว่านัดนี้นะครับคงจะหมุนเวียนนักเตะตามสูตรนะครับแต่มีโอกาสสูงนะครับที่เราจะได้เห็นทางด้านไคโจเซฟนะครับหัวหอกตัวเป้านะครับที่นัดล่าสุดนะครับยิงประตูได้มีลุ้นลงสตาร์ทเป็นตัวจริงอย่างแน่นอนนะครับทางด้านทีมเยือนครูนะครับแขกรับเชิญจากลีกทูนะครับ ฟอร์มการเล่นกำลังมาดีเลยทีเดียวนะครับหลังจากชนะมา2นัดซ้อนนะครับขณะที่ความพร้อมก่อนออกไปเยือนนะครับถือว่าสมบูรณ์ไม่ต่างกันนะครับเนื่องจากจะไร้เงาตัวผู้เล่นบาดเจ็บให้กวนใจนะครับและคาดว่าออกไปเยือนนัดนี้นะครับอาจจะปรับทัพดูบ้างนะครับซึ่งรวมไปถึงคริสโตเฟอร์ลองนะครับหัวหอกตัวสำรองนะครับที่นัดล่าสุดลงมายิงประตูนะครับได้มีลุ้นลงเล่นตัวจริงในวันนี้แน่นอนนะครับเรทราคาในวันนี้นะครับเปิดมาให้เจ้าบ้านแบ็คพูลต่อครูด1ลูกนะครับกำแพงสูงต่ำเปิดมา 2.5-3 นะครับเพราะฉะนั้นนะครับใครอยากได้แนวทางหรือว่าทัศนะดีๆนะครับสำหรับคู่ VIP คู่นี้นะครับหรือว่าคู่อื่นๆนะครับที่ทีเด็ดสิงห์สนามไม่ได้พูดถึงสามารถกดเข้าไปในบ้านเขียวนะครับเข้าไปที่เพิ่มเพื่อนนะครับพิมพ์แอดนำหน้าแล้วพิมพ์ตามด้วย THB 888นะครับขอให้พี่ๆเปิดใจนะครับเข้ามาอยู่ครอบครัวเดียวกันกับผมนะครับแล้วจะรู้นะครับว่าทีเด็ดสิงห์สนามนะครับจะแม่นหรือมั่วจะชัวร์หรือไม่นะครับ คู่ที่2นะครับจะเป็นทางด้านจิลลิงแฮมเปิดบ้านเจอกับปีเตอร์โบโลนะครับคู่นี้เตะเวลา 1:00 นนะครับ สำหรับผลงานของ2ทีมนี้ในกลุ่มนะครับยังไม่เคยลงสนามกันเลยนะครับเรามาดูสถิติ5นัดหลังสุดของจิลลิงแฮมนะครับเอาชนะไปได้3เสมอ1และแพ้1นะครับนัดล่าสุดนะครับจิลลิงแฮมเปิดบ้านเจอกับเชสเตอร์ฟิลด์นะครับก็ชนะมาในสกอร์1-0และจิลลิงแฮมนะครับทำเงินไปได้4เสีย1จบสกอร์สูงมา2และต่ำ3นะครับ สถิติ5นัดหลังสุดของปีเตอร์โบโลเอาชนะไปได้2และแพ้3นะครับนัดล่าสุดนะครับปีเตอร์โบโลเปิดบ้านเจอกับเล็กแฮมนะครับก็แพ้มาในสกอร์0-2และปีเตอร์โบโลทำเงินไปได้2เสีย3จบสกอร์สูงมา2และต่ำ3ครับ head to head ของ2ทีมนี้ที่เจอกันมา5นัดหลังสุดเป็นทางด้านจิลลิงแฮมเอาชนะไปได้1เสมอ1และแพ้3นะครับนัดล่าสุดจิลลิงแฮมไปเยือนปีเตอร์โบโลนะครับก็ชนะมาในสกอร์1-0นะครับและจิลลิงแฮมทำเงินไปได้2เสีย3จบสกอร์สูงมา2และต่ำ3นะครับเรามาดูสภาพความพร้อมก่อนเกมของทั้ง2ทีมนะครับทางด้านเจ้าบ้านในวันนี้จิลลิงแฮมนะครับจะไม่สามารถใช้งานมาร์คเฮอร์มอร์นะครับเซนเตอร์แบ็กตัวหลักนะครับที่เจอไล่ออกในเกมลีกนัดล่าสุดนะครับที่ชนะเชสเตอร์ฟิลด์มา1-0นะครับจึงติดโทษแบนนะครับรวมถึงอารอนโลนะครับตัวรุกฝั่งซ้ายนะครับที่เจ็บนะครับจนโดนเปลี่ยนออกนะครับในแมตช์เดียวกันนะครับและคาดว่าเจนเดนคลาสนะครับจะลงทำหน้าที่แทนนะครับนอกนั้นนะครับพร้อมลงสนามตามระบบ 4-2-3-1 นะครับโดยมีมาคัสวิลลี่นะครับยืนหน้าเป้าในขณะที่จอร์จแลบไลน์นะครับยืนกลางรุกนะครับ ทางด้านทีมเยือนปีเตอร์โบโลนะครับไม่มีใครเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามานะครับก่อนเกมเยือนนะครับจึงสามารถส่งชุดที่ดีที่สุดลงประจำการนะครับ 4-2-3-1 นะครับโดยมีมาลิกมาเทอร์ซิลนะครับออกสตาร์ทยืนหน้าเป้านะครับและจะใช้ครามโมโปกูนะครับ โจเอลแลนดันนะครับอัมบราแฮมโอโดนะครับเป็น3ประสานกลางรุกนะครับเรทราคาในวันนี้เปิดมาให้ปีเตอร์โบโลต่อจิลลิงแฮม 0.5 กำแพงสูงต่ำเปิดมา3ช่วงตัวนะครับมาตรฐานของปีเตอร์โบโลนะครับสูงกว่านะครับเพราะว่าอยู่ดิวิชั่น1นะครับแต่ผลงานช่วงหลังย่ำแย่นะครับแพ้3จาก5นัดที่ผ่านมานะครับและยิงไม่ได้เลยนะครับเสียประตูไปครึ่งโหลนะครับแต่พวกเขานะครับกลับมาเล่นนอกบ้านได้แข็งแกร่งนะครับโดยเข้าวินติดต่อกันมา2ทริปนะครับและกดไปครึ่งโหลนะครับเช่นเดียวกับฟอร์มในรายการนี้นะครับ เข้าวินไป 5 แมตช์นะครับวันนี้นะครับผมเลยมั่นใจให้อยู่ทีมเยือนปีเตอร์โบโลต่อ 0.5 นะครับปีเตอร์โบโลนะครับชนะได้อย่างแน่นอนนะครับหวานเจี๊ยบ คู่ต่อไปคู่ที่3นะครับจะเป็นทางด้านลินคอนซิตี้เปิดบ้านเจอกับเชสเตอร์ฟิลด์นะครับคู่นี้เตะเวลา 1:00 ตรงนะครับเรามาดูตารางคะแนนของ2ทีมนี้ในกลุ่มนะครับทางด้านลินคอนนะครับยังไม่เคยลงสนามนะครับทางด้านเชสเตอร์ฟิลด์นะครับอยู่อันดับที่1นะครับแข่งมา1นัดเสมอไป1ทำประตูไปได้1เสีย1มี2คะแนนนะครับ สถิติ5นัดหลังสุดของลินคอนซิตี้เอาชนะไปได้3แพ้2นะครับนัดล่าสุดนะครับลินคอนไปเยือนสตีฟเนอร์โบโลนะครับก็ชนะไปในสกอร์1-0และลินคอนทำเงินไปได้3เสีย2จบสกอร์สูงมา4และต่ำ1นะครับ สถิติ5นัดหลังสุดของเชสเตอร์ฟิลด์เอาชนะไปได้1เสมอ2และแพ้2นะครับนัดล่าสุดนะครับเชสเตอร์ฟิลด์ไปเยือนจิลลิงแฮมก็แพ้มาในสกอร์1-0นะครับและเชสเตอร์ฟิลด์ทำเงินไปได้1เสีย3และเจ๊า1จบสกอร์สูงมา1ต่ำ3และเจ๊า1นะครับ Head to head ของ2ทีมนี้เจอกันมา5นัดหลังสุดนะครับเป็นทางด้านลินคอนนะครับเอาชนะไปได้3และแพ้2นะครับนัดล่าสุดนะครับลินคอนไปเยือนเชสเตอร์ฟิลด์ก็ชนะมาในสกอร์3-1นะครับและลินคอนทำเงินไปได้3เสีย2จบสกอร์สูงมา4และต่ำ1นะครับเรามาดูสภาพความพร้อมก่อนเกมของทั้ง2ทีมนะครับทางด้านเจ้าบ้านในวันนี้ลินคอนซิตี้นะครับจะไม่สามารถใช้บริการของพอดี้โอคอนเนอร์นะครับกองหลังตัวหลักนะครับที่เจอไล่ออกระหว่างเกมชนะสตีฟเนฟนะครับมาในสกอร์1-0นะครับจึงติดโทษแบนตามระเบียบนะครับนอกนั้นพร้อมลงสนามตามระบบ 3-1-4-2 นะครับพร้อมกับวางแจ็คมอยแลนด์นะครับผู้ยิงประตูชัยยืนกลางรุกนะครับกับทอมไบลิสนะครับขณะที่เบนเฮาส์นะครับล่าตะข่ายลงคู่กับโยวอนมาคาม่านะครับ ทางด้านทีมเยือนนะครับเชสเตอร์ฟิลด์นะครับต้องสั่งเวยเชเยนดังคีนะครับกองหลังตัวหลักนะครับที่เจอเหลืองแดงในเกมที่พ่ายแพ้จิลลิงแฮมมาในสกอร์0-1นะครับจึงติดโทษแบนตามกฎนะครับที่เหลือไม่มีปัญหาเพิ่มเติมนะครับและในวันนี้จะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับโดยมีวิลลี่กิกนะครับปักหลักยืนหน้าเป้านะครับโดยมีอามันโดโดบรานะครับยืนกลางรุกนะครับเด่นราคาในวันนี้นะครับเปิดมาให้ลินคอนเจ้าบ้านต่อเชสเตอร์ฟิลด์ปอปานะครับกำแพงสูงต่ำเปิดมา 2.5-3 นะครับทางด้านลินคอนนะครับกำลังมั่นใจเลยทีเดียวนะครับหลังชนะมา2เกมติดนะครับซัดรวดไป5เม็ดนะครับและเข้าวินได้3จาก5นะครับในผ่านมาทุกรายการนะครับอย่างไรก็ตามนะครับพวกเขากลับมาเล่นในบ้านนะครับในวันนี้นะครับผมมั่นใจนะครับว่าเล่นในบ้านไม่แพ้คาบ้านอย่างแน่นอนนะครับฟันธงนะครับต่อลินคอนซิตี้ 0.25 นะครับลินคอนนะครับชนะได้อย่างแน่นอนนะครับหวานเจี๊ยบ คู่ต่อไปคู่ที่4นะครับจะเป็นทางด้านบาโลเปิดบ้านเจอกับโบรตันคู่นี้เตะเวลา 1:45 น.นะครับ เรามาดูตารางคะแนนของ2ทีมนี้ในลีกทางด้านบาโลอยู่อันดับที่3ของตารางแข่งไป4นัดนะครับชนะมา3แพ้1ทำประตูไปได้6เสีย1มี9คะแนนนะครับเล่นในบ้านมา2นัดชนะไป2นัดนะครับอัตราวิลิต 100% นะครับทางด้านโบตันอยู่อันดับที่18ของตารางนะครับแข่งมา4นัดชนะไป1เสมอ1และแพ้2นัดทำประตูไปได้2เสีย5มี4คะแนนนะครับเล่นนอกบ้านมา2นัดนะครับชนะไปได้1นะครับแพ้1อัตราวิเลต 50% นะครับ สถิติ 5 นัดหลังสุดของบาโลนะครับเอาชนะไปได้ 3 เสมอ 1 และแพ้ 1 นะครับนัดล่าสุดนะครับบาโลไปเยือนฮาโลเกตนะครับก็ชนะมาในสกอร์1-0 และบาโลทำเงินไปได้ 4 เสีย 1 จบสกอร์สูงมา 2 และต่ำ3นะครับ สถิติ 5 นัดหลังสุดของโบตันนะครับเอาชนะไปได้ 1 เสมอ 2 และแพ้ 2 นะครับนัดล่าสุดนะครับโบตันเปิดบ้านเจอกับเอ็กเซเตอร์นะครับก็แพ้มาในสกอร์0-2นะครับและโบตันทำเงินไปได้ 1 เสีย 4 นะครับจบสกอร์ต่ำมาทั้งหมด 5 เกมนะครับ Head to Head ของ2ทีมนี้ที่เจอกันมา 5 นัดหลังสุดนะครับเป็นทางด้านบาโลนะครับเสมอไปได้ 1 และแพ้ 4 นะครับนัดล่าสุดนะครับบาโลไปเยือนโบตันนะครับก็แพ้มาในสกอร์1-0และบาโลนะครับเสียเงินไป 4 เจ้า 1 จบสกอร์สูงมา 2 และต่ำ3นะครับ เรามาดูสภาพความพร้อมก่อนเกมของทั้ง2ทีมนะครับทางด้านบาโลนะครับเจ้าบ้านจากลีกทูนะครับอยู่ในช่วงผลงานที่กำลังมาดีเลยทีเดียวนะครับหลังฟาดชัยชนะมา 3 นัดติดต่อกันนะครับแต่ก่อนลงสนามในวันนี้นะครับมีเรื่องเข้ามาเล็กน้อยนะครับเนื่องจากเอมินอัควานะครับแนวรุกวัย 24 ปีนะครับที่นัดล่าสุดนะครับลงมาเป็นสำรองนะครับแต่ดันโชคร้ายนะครับบาดเจ็บนะครับไม่น่าพร้อมลงช่วยทีมในวันนี้นะครับส่วนที่เหลือนะครับไม่มีปัญหานะครับคาดว่านะครับจะเลือกใช้แข้งชุดผสมลงบูนะครับไม่ว่าจะเป็นเดวิดวอลลันนะครับแข้งมาประสบการณ์วัย 34 ปีนะครับคิดโปรป๊อปนะครับดาวรุ่งวัย 19 ปีลงสนามทั้งคู่นะครับหัวหอกตัวสำคัญนะครับจะส่งทางด้านเจอร์ลาดการเนอร์นะครับลงล่าตะข่ายนะครับและทางด้านทีมเยือนโบตันนะครับชื่อชั้นเหนือกว่าชัดเจนนะครับเพราะมาจากลีกวันนะครับแต่กลายเป็นว่าชั่วโมงโค้งแรกของซีซั่นนะผลงานยังไม่เข้าฝักนะครับอย่างไรก็ตามนะครับสภาพทีมล่าสุดไม่มีปัญหานะครับในการจัดทัพนะครับแต่อย่างใดยังเชื่อว่านัดนี้นะครับเน้นส่งสำรองเกือบยกเซตนะครับไล่มาตั้งแต่สกอตอาร์ฟิลนะครับกองกลางวัย 35 ปีนะครับคาอีดินโลลอตนะครับหัวหอกคนใหม่นะครับและอาจรวมไปถึงวิกเตอร์อาเดโบโยโยนะครับอีกหนึ่งตัวรุกนะครับที่มีลุ้นลงสนามเป็นตัวจริงทั้งหมดนะครับ เรทราคาในวันนี้เปิดมาให้โบตันนะครับต่อบาโล 0.5-1 นะครับกำแพงสูงต่ำเปิดมา 2.5-3 นะครับ สำหรับ2ทีมนี้นะครับชื่อชั้นห่างกันแค่ดิวิชั่นก็จริงนะครับแต่ต้องยอมรับเลยนะครับว่าบาโลนะครับทีมจากลีกทูออกสตาร์ทช่วงโค้งแรกของซีซั่นได้ดีนะครับดีมากเลยนะครับชนะมา3นัดติดต่อกันนะครับเน้นส่งสำรองซะเยอะนะครับแต่เชื่อว่านะครับการได้ลงเล่นในบ้านอย่างน้อยนะครับก็คงไม่ปล่อยจอยให้แพ้อย่างแน่นอนนะครับในขณะที่โบตันนะผู้มาเยือนจากลีกวันนะครับผลงานน่าเสือนะครับยังไม่เข้าที่เลยนะครับวันนี้นะครับผมฟันธงเลยนะครับให้ลองบาโล1ลูกนะครับอาจจะเสมอ 1-1 ได้นะครับถ้าชอบสกอร์ต่ำมุดไปเลยนะครับ คู่ต่อไปคู่ที่5นะครับจะเป็นทางด้านเบอร์มิงแฮมเปิดบ้านเจอกับบอลซอลคู่นี้เตะเวลา 01:45 น.นะครับสำหรับผลงานของ2ทีมนี้นะครับในกลุ่มยังไม่ได้ลงสนามนะครับเรามาดูสถิติ5นัดหลังสุดของเบอร์มิงแฮมนะครับเอาชนะไปได้4และแพ้1นะครับนัดล่าสุดนะครับเบอร์มิงแฮมเปิดบ้านเจอกับวีเกนนะครับก็ชนะมาสกอร์2-1นะครับและเบอร์มิงแฮมทำเงินไปได้3เสีย2จบสกอร์สูงมา2ต่ำ2และเจ้า1นะครับ สถิติ 5 นัดหลังสุดของวอร์ซอลนะครับเอาชนะไปได้ 3 เสมอ 1 และแพ้ 1 นะครับนัดล่าสุดนะครับวอร์ซอลเปิดบ้านเจอกับเซลแนมทาวน์นะครับก็ชนะมาในสกอร์2-1 และวอร์ซอลทำเงินไปได้ 4 เสีย 1 จบสกอร์สูงมา 3 และต่ำ2นะครับ head to head ของ2ทีมนี้ที่เจอกันมา 4 นัดหลังสุดเป็นทางด้านเบอร์มิงแฮมเอาชนะไปได้ 3 เสมอ 1 นะครับนัดล่าสุดเบอร์มิงแฮมไปเยือนวอร์ซอลนะครับก็ชนะมาในสกอร์1-0 และเบอร์มิงแฮมทำเงินไปได้ 2 จบสกอร์ต่ำมา 1 นะครับ เรามาดูสภาพความพร้อมก่อนเกมของทั้ง 2 ทีมนะครับทางด้านเบอร์มิงแฮมเจ้าบ้านนะครับคริสเดวิดนะครับเทรนเนอร์ชาวเวลนะครับเจ้าของบ้านทัพลูกโลกนะครับไม่มีแข้งเจ็บนะครับหรือว่าติดโทษแบนอะไรทั้งนั้นนะครับทำให้ลงสนามในวันนี้นะครับไม่ต้องปรับจูนอะไรมากมายนะครับแผนการเล่นนะครับก็จะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับผู้รักษาประตูนะครับจะเป็นทางด้านปีน็อกฟาเรลนะครับในขณะที่หน้าเป้านะครับจะส่งทางด้านอันฟรีเมนะครับทางด้านทีมเยือนนะครับ วอสซอลนะครับแมทธิวเซเลอร์นะครับเฮดโค้ชของทีมเยือนนะครับจากลีกทูนะครับมีบางรายต้องรอเช็คความฟิตนะครับแต่สภาพรวมๆนะครับถือว่ายังพร้อมนะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับแผนการเล่นนะครับจะมาในระบบ 3-5-2 นะครับหน้าด่านเฝ้าเสานะครับจะเป็นทางด้านทอมมี่ซิมคินนะครับส่วนกองหน้านะครับก็จะเป็นเบอร์ 9 นะครับยามิลลี่แมทนะครับจะลงคู่กับจอร์จกอร์ดอนนะครับเรทราคาในวันนี้นะครับเปิดมาให้เบอร์มิงแฮมเจ้าบ้านต่อวอร์ซอลนะครับ 1-1.5 นะครับกำแพงสูงต่ำเปิดมา 3 ช่วงตัวนะครับ บอกเลยนะครับว่าคู่นี้นะครับต่างกันมากนะครับเพราะว่ามาจากคนละดิวิชั่นนะครับทางด้านเบอร์มิงแฮมนะครับเจ้าบ้านนะครับ5เกมหลังสุดนะครับฟอร์มยังดูแข็งแกร่งอยู่เลยนะครับชนะมา 4 และแพ้ 1 นะครับจากทุกรายการนะครับรวมไปถึงลีกวันนะครับยังมาจากอันดับที่3นะครับเกมนี้ไม่ง่ายเลยนะครับถ้าจะดวลนะครับทีมเยือนนะครับวอร์ซอลนะครับ5เกมหลังสุดนะฟอร์มพอๆกันเลยนะครับชนะมา 4 และแพ้ 1 นะครับในลีก2นะครับก็ยังมาอันดับที่2นะครับจากหัวตารางนะครับและเรทราคาในวันนี้เปิดมานะครับผมมั่นใจเลยนะครับว่าเบอร์มิงแฮมนะครับกดอยู่อย่างแน่นอนนะครับวันนี้นะครับฟันธงให้อยู่เจ้าบ้านนะครับเบอร์มิงแฮมต่อ 1.25 นะครับเบอร์มิงแฮมชนะ2-0ได้อย่างแน่นอนนะครับหวานเจี๊ยบ คู่ต่อไปคู่ที่6นะครับเรามาอยู่ในฟุตบอลบราซิลซีรีส์บีนะครับจะเป็นทางด้านมิลาโซนะครับเปิดบ้านเจอกับอเมริกามิไนโลคู่นี้เตะเวลาตี 5ตรงนะครับเรามาดูตารางคะแนนของ2ทีมนี้นะครับทางด้านมิลาโซอยู่อันดับที่3ของตารางนะครับแข่งมา23นัดชนะไป11เสมอ6และแพ้6นะครับมีอยู่39คะแนนครับเล่นในบ้านมา11นัดชนะไปได้8เสมอ2และแพ้1นะครับอัตราวิเล 72% นะครับทางด้านอเมริกานะครับมิไลโนอยู่อันดับที่7ของตารางนะครับแข่งมา23นัดชนะไป8เสมอ11และแพ้4นะครับมีอยู่35คะแนนนะครับเล่นนอกบ้านมา11นัดนะครับชนะไปได้แค่1นะครับเสมอ6และแพ้4นะครับอัตราวิเล 9% นะครับ สถิติ 5 นัดหลังสุดของมิลาโซนะครับเอาชนะไปได้ 3 เสมอ 1 และแพ้ 1 นะครับนัดล่าสุดนะครับมิลาโซนะครับไปเยือนเปซานดูบาลานะครับก็เสมอมาในสกอร์0-0และมิลาโซนะครับทำเงินไปได้ 4 เสีย 1 จบสกอร์สูงมา 2 และต่ำ3นะครับสถิติ 5 นัดหลังสุดของอเมริกามิไนโลนะครับ ชนะไปได้1นะครับเสมอ 3 แพ้ 1 นะครับนัดล่าสุดนะครับอเมริกามิไนโลนะครับไปเยือนวิลล่าโนวานะครับก็แพ้มาในสกอร์1-0นะครับและอเมริกาทำเงินไปได้ 2 เสีย 3 จบสกอร์สูงมา 1 ต่ำ3และเจ้า 1 นะครับ Head to head ของ2ทีมนี้ที่เจอกันมา 1 นัดหลังสุดนะครับเป็นทางด้านมิลาโซนะครับไปเยือนอเมริกาก็เสมอมาในสกอร์0-0นะครับและมิลาโซทำเงินไปได้1นะครับจบสกอร์ต่ำมา1นะครับเรามาดูสภาพความพร้อมก่อนเกมของทั้ง2ทีมนะครับทางด้านมิลาโซนะครับจะไม่มีชิโก้คิมนะครับกองกลางนะครับที่โดนใบแดงนะครับโดนไล่ออกจากสนามนะครับเช่นเดียวกับปายซันดูนะครับ และในวันนี้นะครับจะมาในระบบ 4-3-3 นะครับ3ประสานกองหน้านะครับจะเป็นทางด้านเลโอกามันโยนะครับกาเบียวนะครับและยูริกาติโยนะครับ ทางด้านทีมเยือนครับอเมริกามิไนโลนะครับสภาพทีมในวันนี้นะครับพร้อมมากนะครับจะจัดทีมที่ดีที่สุดลงเล่นนะครับตามระบบ 4-2-3-1 นะครับเกมลุกนะครับน่าจะส่งทางด้านแฟร์นันโดเอลิซาลีนะครับอาเล่และฟาบินโยนะครับดาวยิงประจำทีมนะครับ จะเป็นตัวทำเกมนะครับอยู่ด้านหลังมาเตอุสดาโวนะครับเหรียญราคาในวันนี้นะครับเปิดมาให้เจ้าบ้านมิลาโซต่ออเมริกามิไนโลนะครับ0-0.5 หรือว่าปอปานะครับกำแพงนะครับสูงต่ำเปิดมา2ช่วงตัวกำแพงที่2เปิดมา 1.5-2 นะครับ สำหรับ2ทีมนี้นะครับผมไม่ขอพูดเยอะนะครับผมพูดได้เลยนะครับผมมั่นใจมากนะครับว่าให้อยู่เจ้าบ้านมิลาโซนะครับปอปานะครับมิลาโซชนะ2-1ได้อย่างแน่นอนนะครับหวานเจี๊ยบ คู่ต่อไปนะครับจะเป็นทางด้านกัวลานี่นะครับเปิดบ้านเจอกับคอริติบาคู่นี้เตะเวลา 7:30 นนะครับ เรามาดูตารางคะแนนของ2ทีมนี้นะครับทางด้านกัวลานี่อยู่อันดับที่20ของตารางนะครับแข่งมา22นัดชนะไปได้4เสมอ6และแพ้12นะครับมีอยู่18คะแนนนะครับเล่นในบ้านมา12นัดนะครับชนะไปได้3เสมอ4และแพ้5อัตราวิเลต 25% นะครับทางด้านกอริติบานะครับอยู่อันดับที่9ของตารางนะครับแข่งมา23นัดชนะไปได้9เสมอ6และแพ้8นะครับมีอยู่33คะแนนนะครับเล่นนอกบ้านมา11นัดนะครับชนะไปได้2เสมอ3และแพ้6อัตราวิเลต 18% นะครับ สถิติ5นัดหลังสุดของกัวลานี่นะครับเอาชนะไปได้3เสมอ1และแพ้1นะครับนัดล่าสุดกัวลานี่เปิดบ้านเจอกับซานโตสก็เสมอมาในสกอร์1-1นะครับและกัวลานี่ทำเงินไปได้4เสีย1จบสกอร์สูงมา2เจ้า2และต่ำ1นะครับ สถิติ 5 นัดหลังสุดของกอริติบานะครับเอาชนะมาได้ 3 เสมอ 1 และแพ้ 1 นะครับนัดล่าสุดนะครับกอริติบาเปิดบ้านเจอกับอาไวก็ชนะมาในสกอร์1-0 และกอริติบาทำเงินไปได้ 3 เสีย 2 จบสกอร์ต่ำมา 3 เจ้า 2 นะครับ head to head ของ2ทีมนี้เจอกันมา 5 นัดหลังสุดนะครับเป็นทางด้านกัวลานี่นะครับแพ้ไปทั้งหมด 5 นัดนะครับนัดล่าสุดนะครับกัวลานี่ไปเยือนกอริติบานะครับก็แพ้มาในสกอร์1-0 และกัวลานี่ทำเงินไม่ได้เสียไป 5 จบสกอร์ต่ำมา 5 นะครับสำหรับคู่นี้นะครับถ้าใครชอบแนวทางต่ำนะครับผมมั่นใจให้ไปมุดเลยนะครับแล้วมาดูสภาพความพร้อมก่อนเกมของทั้ง2ทีมนะครับทางด้านกัวลานี่นะครับแม้ว่าผลงานช่วงหลังนะครับจะทำได้ดีขึ้นนะครับอย่างชัดเจนเลยนะครับแต่ก็ตามนะครับพวกเขานะครับก็ยังเป็นบ๊วยนะครับในลีกเหมือนเดิมนะครับสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงสนามนะครับถือว่าสมบูรณ์นะครับหลังไม่มีแข้งบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามากวนใจนะครับแต่อย่างในนะครับนัดนี้นะครับจะปรับทัพนะครับด้วยการให้โอกาสแอนเดอร์สันไลเต้นะครับที่นัดล่าสุดนะครับลงมาเป็นสำรองและยิงประตูได้นะครับมีลุ้นออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับส่วนที่เหลือนะครับถือว่าสมบูรณ์นะครับและจะเตรียมวางไคโอดัสตานนะครับดาวซันโวของทีมนะครับกดไป9ประตูนะครับรอเป็นมือหนึ่งในการจบสกอร์นะครับและทางด้านทีมเยือนนะครับคอริติบานะครับอยู่ในช่วงฟอร์มที่กำลังยอดเยี่ยมนะครับหลังพวกเขาคว้าชัยมา3นัดติดต่อเข้าไปแล้วนะครับจึงไม่ประหลาดใจเลยนะครับที่ทริปเยือนคราวนี้นะครับจะยึดใช้งานนักเตะเซตเดิมลงบู๊ด้วยระบบ 4-2-3-1 นะครับจะวางทางด้านเซบาสเตียนโกเมสนะครับรับหน้าที่นะครับเป็นเกมรุกนะครับในตำแหน่ง playmaker นะครับเพื่อส่งบอลต่อให้กับลูคัสโลนิเย่นะครับมาเทอุสฟิกโซนะครับและลอบซอนนะครับพร้อมจบสกอร์ตามเดิมนะครับเรทราคาในวันนี้เปิดมาให้กัวลานี่เสมอกับกุลิติบานะครับกำแพงสูงต่ำเปิดมา2ช่วงตัวกำแพงที่2เปิดมา 1.5-2 นะครับ อยู่ในผลงานที่ดีทั้งคู่เลยนะครับสำหรับ2ทีมนี้นะครับแต่มองว่าคอริติบานะครับไม่แพ้กลับออกมาแน่นอนนะครับชั่วโมงนี้นะครับฟอร์มการเล่นนะครับกำลังเข้าฝักแบบสุดๆนะครับจากการคว้าชัยมา3นัดติดต่อกันนะครับจึงมั่นใจเลยนะครับว่าอย่างน้อยทริปเยือนคราวนี้นะครับไม่สมควรที่จะแพ้กลับออกมาอย่างแน่นอนนะครับอีกทั้งคู่แข่งในวันนี้นะครับโกลานี่นะครับทีมจากอันดับสุดท้ายนะครับหรือว่าบ๊วยของลีกนะครับฟอร์มก็ดีนะครับแต่ยังไม่แพ้ใครเลยมา3นัดนะครับวันนี้นะผมมั่นใจนะครับว่าให้อยู่คอริติบาปอปานะครับวันนี้นะครับอาจจะเสมอนะครับแต่ถ้าให้เลือกฝั่งนะครับผมให้อยู่คอริติบานะครับ หวานเจี๊ยบ แล้วก็จบไปกับผลงาน7คู่ที่ผมไปนะครับเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ฟังนะครับเรามาดูตัววีในค่ำคืนนี้นะครับจะเป็นทางด้านแบ็คพลูนะครับเปิดบ้านเจอกับครูนะครับสำหรับพี่ๆนะครับถ้าอยากได้แนวทางหรือว่าทัศนะดีๆนะครับสำหรับคู่ VIP คู่นี้หรือว่าคู่อื่นนะครับที่ทีเด็ดสิงห์สนามไม่ได้พูดถึงสามารถกดเข้าไปในบ้านเขียวเข้าไปที่เพิ่มเพื่อนนะครับพิมพ์แอดนำหน้าแล้วพิมพ์ตามด้วย THB 888นะครับขอพี่ๆเปิดใจนะครับเข้ามาอยู่ครอบครัวเดียวกันกับเรานะครับ คู่ที่2นะครับจะเป็นทางด้านจิลลิงแฮมเปิดบ้านเจอกับปีเตอร์โบโลนะครับคู่นี้เตะเวลาตี 1นะครับผมให้ไปอยู่ปีเตอร์โบโลต่อ 0.5 นะครับ คู่ที่3นะจะเป็นทางด้านลินคอนซิตี้เปิดบ้านเจอกับเซตเตอร์ฟิลด์นะครับคู่นี้เตะเวลาตี 1ผมให้ไปต่อลินคอนซิตี้ 0.25 นะครับ คู่ที่4นะครับจะเป็นทางด้านบาโลเปิดบ้านเจอกับโบตันคู่นี้เตะเวลาตี 1:45นะครับผมให้ไปลองบาโล1ลูกนะครับบาโลไม่แพ้อย่างแน่นอนนะครับ และคู่ต่อไปนะครับคู่ที่5จะเป็นทางด้านเบอร์มิงแฮมนะครับเปิดบ้านเจอกับบอสซอลคู่นี้เตะเวลาตี 1:45ผมให้ไปต่อเบอร์มิงแฮม 1.5 นะครับเบอร์มิงแฮมนะครับชนะ2-0ได้อย่างแน่นอนนะครับกดน้อยๆนะครับต้องมี2เม็ดนะครับสำหรับคู่นี้นะครับและคู่ที่6นะครับจะเป็นทางด้านมิลาโซเปิดบ้านเจอกับอเมริกามิไนโลนะครับคู่นี้เตะเวลาตี 5ผมให้ไปอยู่เจ้าบ้านมิลาโซปอปานะครับมิลาโซนะครับไม่แพ้อย่างแน่นอนนะครับหรือไม่อาจจะกลับมาชนะด้วยนะครับคู่สุดท้ายนะครับจะเป็นทางด้านกัวลานี่เปิดบ้านเจอกับคอริติบาคู่นี้เตะเวลา 7:30 นะครับผมให้ไปอยู่เจ้าบ้านกัวลานี่นะครับราคาปอปานะครับหรือว่าเสมอนะครับวันนี้นะครับกัวลานี่นะครับไม่แพ้คาบ้านอย่างแน่นอนนะครับอาจจะกลับมาชนะนะครับหรือว่าคู่นี้นะครับถ้าใครชอบแนวทางต่ำมุดไปเลยนะครับ แล้วก็สรุปให้ครบทุกคู่แล้วนะครับถ้าพี่ๆชอบคู่ไหนนะครับเข้าไปตามเข้าไปใส่เข้าไปจัดกันได้เลยนะครับรับประกันนะครับว่าไม่ช้ำใจอย่างแน่นอนนะครับถ้าพี่ๆชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับฝากพี่ๆทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับไม่ว่าม้าจะเร็วสักแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องแพ้ลานะครับเพราะว่าลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ